คือ15สตาร์กูเป็นคนมีตังค์ไงเฮ้ยสวย
What?
มันอ่านเปิด ปักเลย เย็ดโด มีโทรศัพท์
วิ
เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเคจากข้อความคุณแม่นะอย่าลืมฉันและแม่เอ้ยและพ่อของคุณจะไปพักผ่อนในอีก3 วัน อันนี้ตั้งแต่วันไหนอะไม่บอกเลยเหรอ เราเพิ่งแชทจบกันไป น่าใช่แหละไม่ต้องวนฉันจำได้ เอริก้ายังทำตัวแปลกมากใครคือเอริก้ามึงคือเอริก้าหรือเปล่าเฮ้ยเลยอะคุยกันต่อเนื่องขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันก็เห็นเธอจ้องมองฉันจากหน้าต่างเมื่อฉันบอกเธอว่าฉันไม่อาจออกไปข้างนอกได้แปลก ใช่ฉันคิดว่าเราอาจไม่เหมาะกัน คุณควรพูดคุยกับเธอเกี่ยวกับมัน ฉันจะทำในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเกี่ยวกับมัน อะไรเกี่ยวกับมันฉันตัดสินใจที่จะพูดคุยกับเธอในวันนี้ฉันบอกกับเธอเราควรจะเลิกกันเธอไม่ควรมีความสุขและเธอไม่ควรอะไรเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิฉันเพิ่งอ่าน เราที่ดีว่ามันไม่ได้ผลลัพธ์ที่หวังอย่าลืมทำความสะอาดบ้านในขณะที่เราไม่อยู่ และไม่จัดปาร์ตี้นะจ๊ะในเมื่อแม่ไม่อยู่เราก็จัดได้คุณโอเคไหมฉันรู้ว่ามันยากที่ จะเอาชนะการพังทลาย ฉันบอกคุณแล้วฉันคิดว่าเธอเป็นคนแปลกประหลาดและเอาละอย่าลืมเกี่ยวกับบ้านคุณในคืนนี้เราสามารถพิมพ์ความ พิมพ์ได้ไหมอะ มีความจากเพื่อนบ้านเฮ้ย
เอ๊ะ
<coughs> เนี่ยข้อความจากเพื่อนบ้านให้แม่ของคุณให้หมายเลขของคุณกับฉันเพราะคุณจะอยู่คนเดียวกูอยู่กับตัวประหลาดอีกตัวนึงไม่ใช่อยู่คนเดียว ไม่เพราะเขากำลัง ในวันหยุดคุณ จะอยู่คนเดียวไม่กี่วันในขณะที่พวกเขา กำลัง ในวันหยุดโอเคไปต่อนี่คือใครฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณตรงข้ามถนนหากคุณต้องการอะไรอย่างไรที่จะมาส่งข้อความหาฉันโอเคเอริก้าอดีต มา ขอโทษที่ฉันไม่สามารถออกไปข้างนอกวันนี้ได้ทำไมไม่คุณเกลียดฉันหรืออะไรฉันพี่เล่ามีบางอย่างที่ร้ายแรงที่นี่บิลลี่อ๋อเราชื่อบิลลี่ ฉันไม่สามารถขอโทษจริงๆเฮ้ยเฮ้ยคุณอยู่หน้าต่างของฉันเหรอฉันสาบานว่าคุณเอ้ยฉันเห็นคนที่ดูคล้ายๆคุณ เกลียดอะฉันแค่อยากให้แน่ใจว่าความรักของฉันกำลังทำ อย่างโอเคไม่รู้ถ้าฉันโหดร้ายเล็กน้อยในคน ก็ทำแสดง ฉันไม่คิดว่าเราควรจะเป็นอย่างนั้นฉันหวังว่าคุณสามารถคิดได้ฉัน คิดว่าเราสมบูรณ์แบบสำหรับบิลลี่
อันดี
คุณกำลังดูอะไรอยู่บนทีวีของคุณข้างบน ฉันได้ยินเสียงเท้า ได้ยินเสียงเท้ามากๆมาจากทีวีของคุณอยู่ตรงนั้นขอโทษเพราะฉันกำลังเฝ้าดูคัสโฮแคสคัส
มาก
คัสโฮอะไรคือคัสโฮ อะไรคือคัสโฮกวาดคัสโฮถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาเป็นพ่อผู้สร้างสตรีมที่ยิ่งที่ใหญ่ที่สุดเขาเป็นที่นิยมมากเสียงดังที่คุณได้ยินมาจากทีวีของฉันคือเขาเดินกันปฏิเสธมัน อ่านแค่เนี้ย ไปเถอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย
ยาก
อลิก้าคือเพื่อนเหรอ
นี่เพลงดี
ว้ายเพลงนี้
ดีเพลงนี้
ปิด ทำบ้านของคุณ
อ๋อข้างบน
ทำบ้านของคุณ
ทำการบ้านของคุณไอ้ แม่ ทำบ้านของคุณ
นี่อะไรวะ อุ้ย มึง
ตัวเตี้ยจังวะ
ฮะเอาดิ อย่าเฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดอย่า
ความรักของเราไม่สามารถสิ้นสุดได้คุณไม่สามารถหลบหนีฉันได้อย่างง่ายดาย
มึง <laughs> กูเจอเอริก้าเหรอ
ไหน
เอริก้าได้อยู่ในห้องน้ำ
หรอ
แต่ เมื่อกี้มันโผล่มาหัวเหลือง
สรุปเอริก้าเป็นคนหรือผี
น่าจะเป็นคนแหละ คน
เป็นคนแต่หายไปได้เนี่ย
คนไม่ใช่ผีหรอกเชื่อกูดิ
ภาพโฮโลแกรมเหรอ
แต่เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรนะ
จะไปตรัสรู้ไหมล่ะ
โอ้โหเชียมึงลืมขอบคุณมาก
อ๋อเห็นละ
มันเกี่ยวกับ stalker พี่
เอริก้าแปะอยู่บนหน้าต่างแปะเลยอะแปะแปะหน้าต่างเลย มันแปะแปะไปเลย
คน คน
แปะแบบนอนเออแบบ
คน มันคือคน
แปะ
มันคือคนว้าว
Stalker แตกต่างจากคนยังไง
เอ้ย เอาว่ามันนี่ไงวะ
แตกต่างจากคนยังไง
stalker ก็ตามแอบส่องไง
ตามแอปส่อง
แอบส่องแบบยังไงอะโรคจิต กูไม่รู้
ขอโทษกูถามผิดคน
กูไม่รู้จะตอบยังไงมันก็ใช่ไหมคือ feel แบบว่าอ่ะ มัน feel ว่ามันแอบชอบใครคนหนึ่งอะแอบชอบใครคนหนึ่งแล้วแบบว่ามัน คลั่งรักหลงรักเกินเหตุอะมันก็เลยตามแอบตามส่องตามหลังตามนู่น รู้ทุกซอกทุกมุมของเขาอะมันก็จะ
เมื่อกี้เห็นเอริก้าด้วย และหายไปแล้วเฮ้ยใช่เหรอ
เออ
ผู้เล่นมาเนี่ย
มันไม่พูดเล่นไอ้สัสมันคือเรื่องจริงไอ้เหี้ย เอริก้าคือใครวะ เอริก้าคือแฟนเก่าเหรอ
ก็น่าจะใช่
เขาอยู่ดีป่ะเราได้เอ๋ อ๋อเราเป็นเด็กผู้ชาย <laughs> โอเค
ว้าว กูอยากแดกพิซซ่าไอ้สัสไม่มีโรงพยาบาลแดกก็ถือพิซซ่ามาแล้วกินโอ้
ไม่เสร็จกันแน่อ่านดิ
เร็วๆนี้ อือฮึเฮ้ยวิลลี่ขอโทษที่ลืมบอกคุณแต่ฉันสั่งพิซซ่าให้คุณฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับมันรักคุณคนทำพิซซ่าทำให้ฉันกลัวแต่ขอบคุณแม่ฉันรักคุณด้วยโอเค
พูดไอเดียไปซะ อ่านดิอ่านดิ
ทำไมคุณทำสิ่งนี้คุณต้องการทิ้งฉันไว้คนเดียวหรอคุณเป็นคนแปลกประหลาดฉันจะไม่กลับมาร่วมกันกับคุณฉันจะโทรหาตำรวจถ้าคุณไม่หยุด
ทำไมอะ <coughs> ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมอ่านฉันจะเจอกันเร็วๆนี้อีโมจิยิ้ม
ไอ้เหี้ย
มีของขวัญที่โรงรถ
ลงรถ เอาดีดิ
เออฉันบอกคุณแล้วไปดูที่รถ
กูโดนทุบหัวเนี่ย กูโดนทุบหัว
ตั้งนานกูจะเปิด
เฮ้ยไอ้เราเป็นฆาตกร
เอริก้า
ไม่
ถ้า ไม่มีคนส่งพิซซ่ากูจะได้แดกพิซซ่าไหม
ไม่นะ
เอริก้ากูอยากแดกพิซซ่าไม่ใช่หัวคนฮัลโหล ถึงจะมีพิซซ่าในบ้านแล้วก็ซะเถอะแต่มันเป็นในเกมมันไม่ใช่ของกู
โอ้ยตายแล้วไฟดับ
จากนั้นเราก็ต้องไปปั่นไฟนะจ๊ะพอปั่นไฟเสร็จก็จะเจอเอริก้าไม่หันหลังกลับก็ตอนที่กำลังเดินไปโอเคไปเลยกันเลย
อุ้ยกูตกใจแบบ นาฬิกาแม่งไม่เสร็จมา
เป็นคุณเหรอ เป็นใครอะไอ้นี่ก็เป็นคุณเหรออะไรอะ คุณกำลังพูดถึงอะไรเอริก้าชาตินี่ไม่ตลกเลย
นาฬิกาอยู่ไหนอ่ะ
ฉันจะโทรหาตำรวจคุณไปทางนี้ไกลเกินไปอะไรอะ
คุณบาแล้วกูไม่อยู่แล้ว
ฉันจะโทรหาตำรวจคุณไปทางนี้ไกลเกินไปอีเหี้ยอะไรอะฉันเห็นใครบางคน
กลัว คุณนอนแหละ
คุณเป็นลิลลี่เหรอ กรุณาเอริก้าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว กูอยู่กับตัวตลกอีกตัวกูจะไปอยู่คนเดียวได้ไง ไม่มีผู้หญิงคนอื่นสมควรได้รับคุณคุณเป็นของฉัน ถ้าฉันไม่สามารถมีคุณได้ ไม่มีใครสามารถ ขึ้นบ้านว่าจะไหนเอ่ย เอ๊ะคุณอยู่บ้านตอนนี้ไหมเพราะฉันเห็นไฟทั้งหมดในบ้านของคุณมันดับลงมันดูค่อนข้างแปลกเอา เสียงเนิ่นๆหน่อยจากเพื่อนบ้าน
เสียงอะไรวะ
แต่ฉันก็มองเห็นคนล้างเงา คืบคลานไปรอบๆ
อุ้ยไอ้
What happened in the
ห้องครัวห้องครัว
โอ้ไป
โอ้ย
ไปเอริกา เอ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้
เอริกา เฮ้ยกูลื่นด้วย อะไรคือมีสองทางระหว่างอ๋อขึ้นไปแอบ กูไม่น่าจุกหนีเลยกูลื่นกล้วย เอ้ยแอบแล้วแอบแล้ว
เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ไม่รอด
ก็เดี๋ยวกูขอร้อง
Bad ending
ก็เดี๋ยวกูขอร้อง
โอเคมีหลายฉากจบแต่พออะไร
ตำรวจมาขอบคุณ
มันจบแล้ว
ตำรวจมา
ใน bad ending แล้วมึงอะ
ได้กู ending
โอเคมีสองฉากจบ คือตายกับรอดแค่นั้นกูลื่นกล้วยตาย
ใช่ เป็นฉากจบที่โคตรอนาถ คุณยังมีชีวิตอยู่เนื่องจากปาฏิหาริย์ที่รวดเร็วของคุณจึงหลบหนีอดีตของคุณและสามารถหลบและเอาชีวิตรอดได้แล้วกูก็อ่านไม่ได้เฮ้ยในเรื่องนี้ก็ถือว่าสนุกกว่าอันที่แล้วนะ